สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีสีเขียว รายการเพื่อพลังงาน ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีข่าวใหญ่ครับ จะเรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญสำหรับนักกินก็ว่าได้ เพราะมีข่าวว่าหอยนางรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นกำลังจะสูญพันธุ์ ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมตกใจครับ ผมเองยังใจหายแวบเลยครับ เพราะว่าชอบกินหอยนางรมเหมือนกัน โดยเฉพาะของสุราษฎร์ธานีเนี่ย เขาขึ้นชื่อขนาดที่นำไปขึ้นเป็นคำขวัญ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ เอาละครับ ถ้าเกิดหอยนางรมเกิดจะสูญพันธุ์ขึ้นมาจริงๆ คราวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนคำขวัญกันเลยครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันนั้น หลังนวัตกรรมต่างแดนครับ หากจะนึกถึงที่พำนักอาศัยสำหรับอนาคตแล้วล่ะก็โนอาน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียว โนอามีจุดเริ่มความคิดมาตั้งแต่ปี 2548 เมื่อครั้งเฮอริเคนแคทรีนาเข้าพัดกระหน่ำกวาดเมืองนิวออร์ลีนทำลายตึกรามบ้านช่อง สำนักงาน ร้านค้า จนแทบไม่เหลืออะไรเลย สถาปนิกเควิน ชอฟเฟอร์ จึงได้ออกแบบโนอาเมืองลอยน้ำบนโครงสร้างรูปสามเหลี่ยมที่ยึดโยงอย่างมั่นคง แต่ก็ลื่นไหลไม่ต้านปะทะกับพายุลมแรง เริ่มจากความมุ่งมั่นที่ต้องการหาวิธีที่จะผสมผสาน วัฒนธรรม และวิถีความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้ากันและกลมกลืนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของเมืองลอยน้ำ โนอามีโครงสร้างจากวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ มีแหล่งกำเนิดพลังงานด้วยตัวเอง จากกังหันเทอร์ไบน์นับพันตัวที่อยู่รายล้อมรอบตัวอาคาร นี่เป็นการวางรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุด ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการส่งผลกระทบใดๆที่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แต่เพียงจะทันสมัย และมีแหล่งพลังงานส่วนตัวเท่านั้น ยังมีการวางรูปแบบของการหมุนเวียน ทั้งน้ำ อากาศ แหล่งพันธุ์พืช นับเป็นเมืองในอนาคตที่คิดคำนึงถึงความเป็นไปได้ในอนาคต และความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ดูแล้วก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจนะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าอยู่บนความเพ้อฝันมากไปหรือเปล่า แต่หลายๆเรื่องครับ บนความเพ้อฝันนั้นมาเป็นความจริงแล้ว โดยเฉพาะเรื่องราวตรงนี้ครับ ถ้าตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เพราะว่า โลกได้เตือนเราแล้วครับ สภาวะโลกร้อนเอ่ย ความแปรปรวนของภูมิอากาศ และอีกหลายๆอย่างทีเดียว อาจจะเกิดเรื่องราวตรงนี้เป็นจริงสักวันใดวันหนึ่งก็ได้ มาเข้าเรื่องของเรากันนะครับ หอยนางรมสุราษฎร์จะสูญพันธุ์ จะสูญพันธุ์จริงหรือเปล่า เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
จากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนปีที่แล้ว น้ำป่าที่เป็นน้ำจืดและดินโคลนถล่มที่ไหลลงมาจากเทือกเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินบ้านเรือนแล้วน้ำจืดผสมโคลนที่ไหลลงสู่ทะเลก็ยังส่งผลกระทบทำให้หอยนางรมที่เกษตรกรเลี้ยงไว้สูญหายตายยกคอกบางแปลงเหลือหอยนางรมไม่ถึง 1% สร้างความวิตกกังวลให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมเป็นอย่างมากเพราะอาชีพเลี้ยงหอยนางรมถือเป็นอาชีพหลักเป็นรายได้หลักของคนที่นี่และยิ่งไปกว่านั้นตำนานหอยนางรมอันเลื่องชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังจะปิดฉากลงแล้วหรือ
ปกติแล้วเนี่ยหอยนางรมเนี่ยมันมีอยู่สามพันธุ์ใหญ่ๆที่เขามีนิยมการเลี้ยงกัน
ครับ
นะครับก็มีหอยปากจีบ นะครับซึ่งมีขนาดเล็ก
อ่า ครับ
นะครับแถวชลบุรีแถว จันทร์ระยองเขาเลี้ยงกันค่อนข้างมากแถวภาคตะวันออก
ฮะ คนนั้นไปเอาไปทอดไข่เจียว
ครับผมทำอ้อส่วนทอดไข่เจียวแล้วก็อีกพันหนึ่งก็คือหอยนางรมกามดำหรือเขาเรียกว่าหอยตะโกรมกามดำ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งพวกนี้จะอยู่ฝั่งทางอันดามัน
ฮะ
นะครับซึ่งก็ตัวก็ไม่ใหญ่กว่า ของที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับแต่สุราษฎร์ธานีเนี่ยก็เป็นหอยนางรมที่เขาเรียกว่ากามขาว
ฮะ
นะครับแล้วก็มีค่อนข้างที่จะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็มีเนื้อเนี่ยรสชาติอร่อย
ครับแต่ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่น้ำจืดลงมาเยอะในช่วงที่น้ำท่วมนะครับหรือน้ำที่หลากเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหามีขนาดถึงว่าคนบอกว่าหอยจะหายไปจากสุราษฎร์
ครับสำหรับในเรื่องของหอยที่ตายเนี่ยนะสาเหตุเนี่ยนะครับ มีอยู่2ปัจจัยหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของความขุ่นใสของน้ำกับในเรื่องของความเค็มครับสำหรับความขุ่นตรงนี้เนี่ยนะที่ได้บอกว่ามันเกิดดินสไลด์ขึ้นมาน้ำก็จะมีความขุ่นค่อนข้างสูงนะครับซึ่งความขุ่นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการบล็อกนะครับในเรื่องของการไปปิดในเรื่องของระบบการกินอาหารของหอยเนื่องจากหอยเนี่ยการกินอาหารของหอยเนี่ยต้องกินโดยการวิธีการกรองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความเค็ม
ครับ
นะครับความเค็มตรงนี้เนี่ยมันมีผลมากเลยนะครับเนื่องจากว่าน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยนะครับน้ำจืดเนี่ยเมื่อมาปุ๊บจะอยู่ตรงผิวน้ำนะน้ำเค็มเนี่ยก็จะอยู่ด้านใต้
ฮะ
นะครับทีนี้สำหรับหอยนางรมเนี่ยเลี้ยงเนี่ยไม่ได้อยู่ในใต้ดิน
ครับ
นะครับไม่เหมือนกับหอยแครงที่อยู่ในโคลนนะครับ
ครับ หอยแครงอาจจะรอดแต่หอยนางรมนี่อยู่ลอยสูงกว่า
หอยอาจจะตายก่อนนะครับทีนี้ในที่ผ่านมาในช่วงที่เกิดมหาอุทกภัยของภาคใต้ในช่วงเดือนมีนาถึง เมษา54เนี่ยมันนานนะครับแล้วก็ทำให้ระยะเวลาในการจืดของน้ำเนี่ยมันนาน
นะ
ฉะนั้นความเค็มจึงมีผลกับ การตายของหอยนางรมด้วย
ที่ผ่านมานี่เขาเรียกลดลงเยอะเลยไหมครับ
หอยนางรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตายผมคิดว่าเกือบ 100% นะครับเกือบ 100% ในเฉพาะในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์
แล้วจากคำที่เขาบอกว่าหอยนางรมจะหายไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
มันคงไม่หายไป
ครับ
นะครับมันคงจะมีลูกหลานที่สืบพันธุ์กันนะครับซึ่งผมว่าธรรมชาตินี่ค่อนข้างที่จะสร้างไว้ดีนะครับคือก่อนที่จะตัวจะเกิดภัยธรรมชาติอะไรเนี่ยจะมีการแพร่ลูกแพร่หลานออกไปเพื่อที่จะให้เกิดรุ่นใหม่เกิดขึ้นมานะครับ
ครับ แล้วอย่างถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าสมมติเกิดตอนนี้เริ่มหน้าน้ำแล้วชาวบ้านเขาจะอพยพเอาหอยหนีได้ไหมฮะเอาไปปักที่อื่นหรือไปทำที่อื่น
ครับในกรณีนี้คงจะ ทำได้ยากนะครับเพราะว่า ในการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะหรือระหว่างก่อนที่จะเกิดอุทกภัยเนี่ยนะครับ ก็จะมีมรสุมเกิดขึ้นมีคลื่นลมแรงในทะเลนะครับแล้วก็การที่จะย้ายก็ไม่รู้จะไปย้ายเก็บไว้ที่ไหนเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยมันก็คลุมไปทั้ง ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับและการในการที่จะลำเลียงขนส่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก
ฉะนั้นถ้าบอกย้ายหนีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปยากนะค่อนข้างยากนอกจากว่า มีระบบเตือนภัยนะครับก่อนรู้ล่วงหน้าก็คือเก็บตัวใหญ่ขึ้นจำหน่ายก่อนนะของที่สามารถที่จะ บริโภคได้ สามารถส่งตลาดได้ก็รีบเก็บขึ้นมาก่อน
ช่วงก่อนที่ว่าเลี้ยงมา มันไม่ค่อยมีนะครับการเสียหายไม่ค่อยมี มาช่วงที่ครั้งใหญ่ที่สุดก่อนนี้ จะผมจะย้อนไปนะอย่างก่อนนี้ ครั้งน้ำท่วมที่ทางใต้นี่ที่กระทูนนะครับ กระทูนภูเขาพัง ถ้าภูเขาพังมีปัญหาทีน้ำจะลงมาทาง นพิตำตามนครน้ำลงมานะครับเป็นน้ำเลนที่ข้นๆขาวๆนี่อันตรายต่อหอย แล้วมาปีนี้ปีที่แล้วที่ผ่านมาครับ ปีที่แล้วหนักกว่ากระทูน ตั้ง 2-3 เท่า ทีนี้หมดเลยทีนี้หมดเลยตายเยอะมากตายเกือบเหลือสักหนึ่งตัวสิ้น
ในแปลงของผมนี่ประมาณ12ไร่นะฮะ12ไร่นี่คือเป็น มีปล่องสำหรับ เลี้ยงหอยนางรมนี่เต็มทั้ง12ไร่ ปล่องประมาณ 30,000 หลอด ในแต่ละปล่องเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยประมาณนี่โดยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 20-30 บาทซึ่ง อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ย ที่เราได้ไปกลับไปดูมาใหม่นี่มันยังอยู่สภาพปกติอยู่แต่ที่เสียหายไปคือหอยนางรมตายไปเกือบหมด
นี่ก็เป็น หลอดหอย
อ๋อ
นะ
ฮะ
นี่จะเป็นแท่งที่เราสามารถที่จะยกได้นะสวมได้นะเป็นท่อเป็นหลอด
ครับ เป็นหลอด ถอดออกมาได้
แล้วถอดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นท่อสลอน
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือหอยนางรมและนี่คือหลอดที่พวกเราสงสัยกันว่าอะไรคือหลอด ทิ้งลงไปหอยนางรมก็จะจับอยู่นี่แหละครับแต่วันนี้หอยนางรมที่สุราษฎร์ เขาก็ประสบกับเหตุแล้ว
ครับ
เจอ
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติเจอน้ำจืดเข้ามาทำให้เปลี่ยนแปลงไปเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับถึงได้ตอนนี้ร่อยหรอเรียกว่าตายเกือบหมดนะ
ครับ คือตอนช่วงปี54ตอนช่วงต้นมีนาเมษาช่วงนั้นเราเกิดในเรื่องของภัยพิบัติ ฝนตกเยอะ นะครับ แล้วก็มีปริมาณน้ำฝน มากทำให้ตะกอนนะครับไหลจากเป็นดินลงมาในอ่าว
เขาบอกจากเขาหลวงนี่ลงมาพลากพลากพลากเลย
ทำให้หอยเนี่ย เกือบทุกชนิดที่อ่าวบ้านดอนเนี่ยเสียหาย
ครับ
แล้วก็ หอยที่เป็นหลักๆเลยก็คือหอยนางรม หอยนางรมของเรานะครับ ที่ติดตามธรรมชาติเนี่ยเห็นซากที่ตัวตายเนี่ยหลุดหมดนะครับหลุดหมด ทำให้พันธุ์หอยของเราเนี่ยซึ่งเกิดจากธรรมชาติตอนช่วงนั้นเนี่ยมันเสียหาย
แล้วมันจะเสียหายไปตลอดไปหรือเปล่านี่
มันเป็นสักระยะหนึ่ง เพราะว่าหอยนางรมเนี่ยเราอาศัยลูกพันธุ์เนี่ยที่เกิดเองแล้วมาเกาะจากธรรมชาติ 100% เราไม่ได้เกิดจากการเพาะฟักแล้วก็เอามาติด นะครับ
แต่เห็นว่าเพาะฟักเขาก็ทำได้ไหมฮะ
ต้องบอกว่า ตอนนี้อย่างในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะหอยตะโกรมกามขาวเนี่ย ยังไม่มีใครที่ทำ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็อาจจะบอกว่ายังไม่คุ้มค่าทางเชิงเศรษฐกิจแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นจุดที่ต้องคิดแล้วครับว่า ถ้าเราไม่เริ่มทำตั้งแต่วันนี้แล้วอนาคตถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้เนี่ยพันธุ์นี่มันหายจริงๆนะ
แล้วตอนนั้นจะทำยังไง
ใช่จะทำยังไง ในมุมมองของเกษตรกรเราเนี่ยเราก็ต้องมาเตรียมการครับ
ครับ
เตรียมการในเรื่องของอะไรครับอย่างภัยพิบัติเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับเฝ้าระวังในเรื่องของอะไรถ้าเป็นอย่างผมเองยังอยู่ตามท้องทะเลเนี่ยก็ต้องดูว่าตอนนี้น้ำมันจืดมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ปัญหาที่เกิดมาซ้ำซากเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้คือการย้ายพันธุ์ ออกไปสู่ที่พื้นที่ที่มันซุ่มเสี่ยงน้อย อยู่
ปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับปลอดภัยกว่าแล้ว
แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าทีนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรครับที่เรามาช่วยตรงนี้ได้บ้าง
เครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่ผ่านมาเราก็สังเกตจากชาวบ้านเราก็จากไหนครับสายตาการตรวจวัดว่าน้ำมันจืดนะน้ำล่างมัน น้ำมันเย็นมีตะกอนเยอะๆนะตรงนี้มันก็มีความสุ่มเสี่ยงหรือไปดูตรวจหอยตอนช่วงนั้นช่วงนี้ดูเนื้อข้างในเกิดเป็นเนื้อขาวนวลอ้วนสะอาดแล้วมันไม่ขาวมันซีดแสดงว่าบ่งบอกว่ามัน
ขออีกที
ขาวนวลอ้วนสะอาด
ขาว ดูจากตรงไหนฮะขาว
ขาวนี่คือเปิดฝานะเพราะหอยสองฝาเปิดออกมาเนื้อจะเป็นสีขาว
ฮะ
สีขาวแล้วมันเป็นขาวสีนวลๆ
ฮะ
ตัวมันจะอ้วน
มา
และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าของหอยเนี่ยจะต้องสะอาดจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความปลอดภัย
อาจจะไม่ได้มีกลิ่นขี้เดนขี้เลนโคลนอะไรพวกนั้นไม่มี
ไม่มีครับที่เราอยู่โดยทั่วไปตอนนี้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วฉะนั้นเราต้องตระหนักทุกคนต้องช่วยกันดูแลแต่อีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้เราก็พยายามที่จะบอกกับทางรัฐว่า มีช่องทางอะไรที่จะพัฒนาเรื่องสายพันธุ์นะครับให้เป็นลูกพันธุ์แล้วเกษตรกรสามารถที่จะไปซื้อลูกพันธุ์แล้วก็เอามาใช้ได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางเลือก
พูดง่ายๆว่าหอยนางรมสุราษฎร์ธานีเมื่อปี54ที่ผ่านมาเกือบจะสูญพันธุ์ อาจจะพูดได้ แต่ธรรมชาติก็ไม่โหดร้ายกับพวกเรามากเกินไปยังพอมีแม่พันธุ์ที่จะหลงเหลืออยู่บ้างแล้วก็แม่พันธุ์เหล่านั้นก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ซึ่งตอนนี้มีลูกพันธุ์กำลังเกิดใหม่ ลักษณะก็ประมาณเท่ากับเหรียญ5เหรียญ5ตอนนี้แล้วก็คิดว่าต่อไปอนาคตหอยสุราษฎร์ธานีก็คงจะกลับมาสร้างชื่อได้เหมือนเดิม
ช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเรา พยายามประคองครอบครัวเราว่าจะทำอะไร ให้ได้ให้มันตังมาเข้าในครอบครัวพอมีรายจ่ายประทังครอบครัวให้อยู่รอด แต่ที่ผมเลี้ยงหอยนางรมนะครับ หอยนางรมนี่เลี้ยงครอบครัวผมมากนะครับ ใจรายจ่ายในครอบครัวลูกเรียนอะไรสารพัดอย่างถ้าเราขาดตังค์สัก หมื่นวันนี้เราไปหาหอยแล้วหาหอยก็หน่อยมาได้แล้วสัก 3-4 วันเราก็ได้แล้วหมื่นครับมันก็เป็นรายได้ที่ดี
แรกๆที่เกิดเนี่ยทางกรมประมงก็เกรงอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
ธุรกิจหอยเนี่ยน่าจะกระทบส่งผลอย่างมาก
ครับ
แต่หลังจากที่ศูนย์ชายฝั่งสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ติดตามข้อมูลในอ่าวบ้านดอนแล้วก็ได้ลงพื้นที่แล้วเนี่ยก็เห็นว่าจำนวนลูกหอยที่เกิดในธรรมชาตินะฮะของโดยตัวของเขาเองเนี่ยมีการจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับแต่ถ้าในอนาคตซึ่งเดี๋ยวนี้เราได้เห็นแล้วว่าอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆนี่เกิดถี่ขึ้น ก็ห่วงเงินครับว่าถ้าเกิดเป็นวงกว้างขึ้น จะมีปัญหาไหมในอนาคต
ทางกรมประมงเนี่ยก็มีการทดลองค้นคว้าและก็วิจัยในการที่จะผลิตลูกพันธุ์หอยจากโรงเพาะฟักนะครับซึ่งกรมประมงได้ผลิตลูกพันธุ์หอยเนี่ยโดยเฉพาะหอยนางรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรมประมงก็ทำสำเร็จมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ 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 งั้นอย่างที่เวลาเราไปคุยกับชาวบ้านบอกว่าโอ้ยเขาเพาะเลี้ยงไม่ได้หรอกต้องจากธรรมชาติเท่านั้นจริงๆเพาะได้
เพาะได้กรมประมงเพาะได้ครับแต่ยังไม่มากพอครับ
ครับคุณภาพ แล้วคุณภาพล่ะครับ
คุณภาพก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาแล้วก็ใช้ได้ฮะเพราะเราก็ใช้มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่จะเอามาเพาะคือพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็มีการคัดพันธุ์ที่ตัวสมบูรณ์นะฮะลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับ ฉะนั้นจะกลับมาเลี้ยงนี่ที่คนห่วงว่าถ้าเอามาแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่อย่างเดิมเดี๋ยวจะว่าหอยใหญ่ของสุราษฎร์มันไม่ใหญ่นี่ไม่
ไม่มีฮะไม่มีปัญหานั้นไม่มีฮะเพราะว่าถ้าเพาะแล้วเรามีการคัดสายพันธุ์
ครับฉะนั้นถ้าเรื่องในเทคโนโลยีตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงกรมประมงมีพอ
ครับไม่น่าเป็นห่วงฮะผมว่าแต่ก็ต้องได้รับการพัฒนาและมีการถ่ายทอดนะฮะต่อเนื่องให้กับนักวิชาการรุ่นหลังๆอะไรเนี่ยครับ
ครับงั้นชาวบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าสายพันธุ์ออกมาแล้วจะไม่เท่ากับธรรมชาติ
อ๋อไม่ต้องห่วงฮะเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คืออีกหนึ่งสถานศึกษาที่ได้มองเห็นปัญหาและได้เข้ามาติดตั้งเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศกระแสลมและตรวจวัดปริมาณน้ำฝนเพื่อส่งข้อมูลแบบออนไลน์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมสามารถเช็คข้อมูลและคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าได้
อุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องวัดอากาศอัตโนมัตินะครับ ซึ่งภายในอุปกรณ์เนี่ยจะประกอบไปด้วย เซ็นเซอร์ที่เก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลปริมาณน้ำฝน เรื่องของลมนะครับเรื่องของแสง UV นะครับด้านในนะครับ ก็จะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับอุปกรณ์พวกนี้ทำงานโดยใช้แบตเตอรี่นะครับ และก็ส่วนหนึ่งเราก็ดัดแปลงโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการให้พลังงานในตัวนี้เป็นเครื่องมือซึ่งเป็นตัวเซ็นเซอร์สำหรับวัดลมนะครับ ซึ่งที่หมุนๆอยู่นี้ก็คือวัดความเร็วลมและก็ที่มีหางอย่างนี้ก็คือวัดทิศทางของลมนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับวัดอากาศที่อยู่บริเวณนี้ที่อยู่บริเวณอ่าวนะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือว่าก็จะ มีเซ็นเซอร์หลายๆตัว
อ่า
ตัวนี้ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านบนนะครับดูจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า แจ้งอุณหภูมินะครับ
อ่า
UV index พวกความเร็วลม อันนี้เรื่องของลมทิศทางของลมความเร็วลมตอนนี้เท่าไหร่
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่อยู่บนนี้นะครับจะถูกส่งลงมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวที่อยู่ข้างล่างถ้าชาวบ้านดูแบบ ชาวบ้านนะครับเขา
ฮะแบบง่ายๆพื้นๆฮะ
ก็จะรู้ว่าเอ้ย ตอนนี้ความเร็วลมเท่าไหร่นะครับปริมาณน้ำฝนตกเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับอุปกรณ์พวกนี้จะมีประโยชน์เมื่อมันไปถูกติดอยู่ตามต้นน้ำ
อ่า ฮะ
หรือบริเวณที่เราต้องการอยากจะรู้อย่างเช่นต้นน้ำว่าเอ้ย ปริมาณฝนตกที่ต้นน้ำเท่าไหร่
ครับ
แล้วถ้าเรารู้ปริมาณฝนที่นู่น เราก็กะประมาณได้ว่าน้ำเนี่ยมันจะลงมาถึงที่นี่
คือเราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ทางนู้น
ใช่ใช่
ว่าจะส่งเข้ามาส่วนกลางตรงนี้แล้วกระจายขึ้นเว็บข้างบนเลย
ใช่ครับแล้ว ใช่ใช่ครับเราจะมีเซ็นเซอร์หลายๆจุด
เครื่องเตือนภัยที่มหาวิทยาลัยลักษณ์ได้มาติดบริเวณอ่าวบ้านดอนเนี่ยฮะ ในความคิดของผมนี่เป็นสิ่งที่ดีมากคืออย่างน้อยๆเอาละ เรามีเครื่องเตือนภัย ดีกว่าไม่มีอะไรเลยที่จะมาช่วยบอกเรา ในการพยากรณ์ล่วงหน้า ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเราไม่รู้ทำให้ ทำอะไรกันไม่ทันฮะตายแล้วก็ตายกันไปหมด ถ้ามีเครื่องเตือนภัยหรือมีอะไรสักอย่างเนี่ยคอย มาช่วยเราในเรื่องแบบเนี้ยอย่างน้อยๆเราได้เอาละ ฝนเยอะประสบการณ์ก็เคยมีแล้วเครื่องเตือนภัยก็ได้คำนวณไว้แล้วอย่างน้อยๆเราได้ยกไว้แม่พันธุ์ก็ยังดีฮะ เพื่อจะได้มีลูกหลานสืบต่อไป ให้หอยไม่หมดไปจากสุราษฎร์ธานีครับ
ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาหอยนางรมจะสูญหายตายกันยกคอกแต่ปัจจุบันเราก็ได้ทราบแล้วว่าลูกหอยตัวเล็กๆเริ่มกลับมาถึงแม้จะยังไม่ 100% แต่ก็เป็นสิ่งบอกเหตุในทางที่ดีว่าธรรมชาติได้คืนหอยนางรมหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เริ่มกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งดังนั้นการทำความเข้าใจ ร่วมมือกันระหว่างคนที่อาศัยอยู่ต้นน้ำกับปลายน้ำจึงจำเป็นเร่งด่วนเมื่อธรรมชาติได้ส่งสัญญาณเตือนแบบนี้แล้วหากยังไม่ตระหนักตำนานหอยนางรมอันเลื่องชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะถูกปิดลงจริงๆก็เป็นได้
ผู้ชมครับ ที่ว่าสุราษฎร์เมืองหอยใหญ่นี่อันนี้แต่ มันจะเล็กไปไหม แน่นอนครับเพราะว่านี่คือรุ่นเหลน ถ้ารุ่นปู่ย่าตายายนี่ครับนี่คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเห็นขนาดนี้แต่ปัจจุบันก็จะมีเล็กลงแล้วล่ะครับแต่ก็ไม่ใช่เล็กขนาดเมื่อกี้ครับก็ยังมีอย่างนี้ที่ยังพอหาได้นี่คือหอยนางรมสุราษฎร์ ครับก่อนที่จะกินหอยนางรมครับเขาบอกว่าต้องมีวิธีการ
ครับ
ดูยังไงครับ
ครับก็ดูความสมบูรณ์ของเขาแล้วก็ดูได้ซี่เหงือกนะครับรอบๆนี่จะเป็นซี่เหงือกของเขาอย่าให้เป็นสีน้ำตาลและก็สีเขียวนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นแพลงก์ตอนที่เป็นพิษ นะครับคือถ้าเป็นแพลงก์ตอนที่อยู่ในธรรมชาติที่เขาเนี่ยมีความประสงค์ที่จะกินเนี่ยเขากรองกินไปเลย
เขากินไปเลย กรองไปแล้วฉะนั้นที่ติดอยู่ตรงริมฝีปากเขาแสดงว่าไม่น่ากิน
จะเป็นพิษ ไม่น่ากินต้องทำให้สุกนะครับไอ้สอง
อ่ะ ฮะ แล้วจากดูละ
ดม
ดม
เราจะได้รู้ว่าหอยเนี่ยอยู่ในแหล่งที่มีความสะอาดไหม ต่อไปก็ใช้มะนาวเนี่ยครับเป็นตัวกระตุ้นทำให้ผนังเซลล์เขาเอาน้ำในตัวเขาออกมาดูนะฮะออกมาแล้วฮะ
ฮะ ฮะ
อม
ฮะ
อมไว้ฮะ
อืม
สัก5 วินะครับ5
อืม
วิ
อืมฮึ
ต่อไปพี่ยอด
อืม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 
เคี้ยวเคี้ยวครับเคี้ยวไม่ต้องกลืนนะครับ
อืม
เอา ใบกระถินใส่ไปสูดอากาศเข้าไปครับทั้งก้านเลยฮะใบกระถินทั้งก้าน
อืม
ปืดสารไมโมซินทำปฏิกิริยาแล้วกับไคโคเจน
อืม
เป็นความหวานและเคลือบดูแล้วก็ค่อยๆจืด
อืม ข้าวหวานขึ้นเลยฮะอืมอืมอืม
จืดฮะจืด จืด
ขั้นตอนต้องมี
ต้องมีใช่ฮะ
ฮะ
แค่นี้ฮะแล้วยิ่งดูเนี่ย หายใจมาที่โพรงจมูกมันก็จะเป็นกลิ่น
อืม
หอมของเขาเลย
ไม่งั้นเสียดายแย่เลย <laughs> ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งกินแบบนี้ครับคือกินอย่างให้ถูกวิธียิ่งอร่อยฉะนั้นเหมือนการใช้ชีวิตนะครับต้องใช้ให้ถูกเช่นทุกวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มักจะเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันเช่นวันนี้ครับหอยนางรมเกิดปัญหาก็เพราะว่าคนต้นน้ำนะครับมีทั้งตัดไม้ทำลายป่าทั้งปลูกพืชเศรษฐกิจที่อาจจะไม่เหมาะกับพื้นที่ฉะนั้นควรจะต้องมีการทำความเข้าใจให้ตรงกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับไม่งั้นต้นน้ำปลายน้ำอยู่กันไม่ได้เนี่ยผลสุดท้ายคนทั้งหมดนะครับที่จะเดือดร้อน มาถึงเรื่องคนไทยหัวใจสีเขียวกันบ้างเขาบอกนี่เป็นพระเอกเลยครับเป็นพระเอกยิ่งตอนที่กรุงเทพน้ำท่วมนะครับ ปลูกผักบนหลังคาเนี่ยเขาจะเป็นพระเอกกันแบบไหนไปชมนะครับคนไทยหัวใจสีเขียว
ดาดฟ้าที่หลายบ้านหลายอาคารเคยปล่อยทิ้งร้างว่างเปล่าตากแดดตากฝนกันมานานวันนี้ช่วงคนไทยหัวใจสีเขียวจะนำไอเดียดีๆจากคนไทยคนนี้ไปช่วยทำให้ดาดฟ้าของคุณกลายเป็นสวรรค์สำหรับคนรักผักทุกคนค่ะ
ดาดฟ้าของสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ เดิมนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลานปูนธรรมดานะครับ ไว้เก็บพวกวัสดุต่างๆไม่ว่าถังขยะหรือเศษ ที่เอามาจากข้างล่างนะจากห้องต่างๆก็มาเก็บซึ่งก็ถือว่ารกรุงรัง ทางสำนักงานเขตหลักสี่แล้วก็ทางเจ้าที่ของฝ่ายรักษาความสะอาดนี่นะครับก็เลยมาคิดกันว่าน่าจะทำอะไรตรงนี้ให้มีประโยชน์นะครับ คือตอนแรกก็ปลูกกันแบบอาจจะเพื่อที่จะไว้ บริโภคกันในฝ่ายหรืออะไรแค่นั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรมากปรากฏว่าพอดำเนินการมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าได้ผลดีนะครับแล้วก็น้องๆที่อยู่ตรงนี้นะครับเขาก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าค้นคว้าหาความรู้มา ปลูกแล้วก็ วิธีการปลูกต่างๆนะครับมาดัดแปลงมาทำอะไรแล้วก็เปิดเป็นเขาเรียกว่าศูนย์การ เรียนรู้นะครับห้องเรียนธรรมชาติของสำนักงานเขตหลักสี่นะครับสอนวิธีการทำการเกษตรแบบพอเพียงในพื้นที่จำกัดนะครับในพื้นที่สูงแล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานครได้ด้วยแล้ว ก็ยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาชมเยี่ยมชมของเราสถานที่ของเราได้ในวันและเวลาราชการนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราทำอยู่ข้างๆเขตนะคะเป็นที่เอกชนพอดีเขาต้องการที่คืนก็ด้วยความเสียดายเนี่ยขุดใส่กระถางแล้วก็มองหาที่ปลูกใหม่ผู้บังคับบัญชาบอกว่ามาดูบนดาดฟ้าซิใช้ได้ไหมนะคะก็มาทีแรกเนี่ยก็ยอมรับว่าหนักใจมากเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็ไม่มีร่มเลยไม่มีร่มไม้เลยเราจะออกไปเดินแบบนี้ไม่ได้แล้วมันแสบผิวนะตอนนี้ตอนแรกด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์เราปลูกใส่กระถางก่อนปรากฏว่ามันไม่สำเร็จพอแสงแดดส่องปุ๊บเนี่ยรากพืชมันเหี่ยวเราก็เลยเอ๊ะมันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะก็เลยมองไปที่แปลงผักด้านล่างทำเป็นรูปแปลงๆนะคะใช้เป็นท่อนไม้ซ้อนๆซ้อนๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใช้ดินเนี่ยใส่ลงไปนะปลูกปรากฏว่ามันเหี่ยวมันไม่สำเร็จเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เลยมองไปที่กาบมะพร้าวนะคะตอนหลังเราก็เลยลองนำกาบมะพร้าวเนี่ยไปใส่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ดินแล้วก็ทำการปลูกปรากฏว่ามันดีขึ้นเราก็เลยยึดสูตรนั้นมานะคะตอนนี้แปลงผักนะเราก็แก้ไขทีแรกที่ทำนั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้มันไปย่อยสัมผัสไม้โดยตรงเลยมันพังก่อนกำหนดเราก็เลยมองไปที่พวกฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาทิ้งนะคะ เวลาเขาหาเสียงเนี่ย คนที่ออกแบบตึกเนี่ยเขาบอกว่าใช้อิฐบล็อกก็ได้นะคะแต่นี้ถ้าเราใช้อิฐบล็อกเนี่ยมันจะทำแล้วทำเลยเราจะไม่มีโอกาสเช็คดูใต้แปลงไงว่าปูนมันแตกหรืออย่างไรนะเราก็ใช้เป็นโครงไม้ลวกอย่างที่เห็นเนี่ยนะหรือไม่ก็เป็นขาป้ายหาเสียงที่เขาทิ้งอ่ะนะคะทำเป็นแปลงรูปสี่เหลี่ยมที่เห็นนี้แล้วก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยตีด้านข้างด้านในทั้ง4ด้านเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยไม่สัมผัสกับไม้โดยตรงนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใช้กระสอบที่ใส่ดินนะคะเย็บเป็นรูปแปลงก็คือเย็บก่อนเป็นรูปผืนใหญ่ๆก่อนแล้วก็ตีเป็นรูปแปลงเลย นะคะการทำเกษตรพื้นปูนก็คือกาบมะพร้าวเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวเก็บความชื้นแล้วก็ซับความร้อนจากพื้นปูนด้วยนะคะเราก็ใส่พอใส่กาบมะพร้าวเสร็จปุ๊บวางในลักษณะคว่ำๆกาบแล้วก็เหยียบให้แน่นแล้วก็ใช้ดินเนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้านบนนะคะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ใช้ปุ๋ยหมักปรับโครงสร้างแล้วก็ทำการปลูกได้เลยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะการทำแปลงของเรานะคะ ผักที่ปลูกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยผักจะมีด้วยกัน3ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือกินต้นกินใบนะคะส่วนใหญ่จะเป็นประเภทรากตื้นแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือกินลูกกินผลนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นพืชเถานะคะแล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นผลไม้ด้วยนะคะผลไม้นี่ก็เน้นทรงพุ่มระดับกลางไม่ใหญ่มากเกินไปประโยชน์ของดาดฟ้าก็คือส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตึกนะคะแล้วก็หรือไม่ก็บ้านทาวน์เฮาส์นะคะพื้นดินไม่ค่อยมีก็ประโยชน์ก็คือนอกจากที่จะใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์แล้วก็คือมันยังสามารถเป็นแหล่งอาหารได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะพี่ภูมิใจตรงที่ว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในตึกเนี่ยนะทุกชั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการลูกจ้างเนี่ยมาพักพิงมาใส่พักพิงที่เขตเนี้ยเต็มหมดทุกชั้นเลยนะแล้วตอนนี้ผักบนดาดฟ้าเนี่ยไม่ได้ขายเลยนะ เอาไว้สำหรับประกอบอาหารในยามที่น้ำท่วมนะอันนี้คือความภูมิใจที่เรามีอยู่นะ นอกจากเป็นแหล่งอาหารแล้วก็คือเป็นที่พักผ่อนของข้าราชการหรือลูกจ้างเวลาเหนื่อยงานไงจากงานเครียดจากออฟฟิศข้างล่างเขาก็จะมาเดินดูพอเขาหายผ่อนคลายเขาก็ลงไปทำงานต่อก็มีพลังนะนอกจากนั้นก็คือการไปออกบูธให้ความรู้หรือ ไปจัดบูธต่างๆเนี่ยผักพวกนี้ก็สามารถนำไปประดับได้ด้วยนะคะแทนไม้ดอกไม้ประดับได้อย่างดีเลยค่ะ
นอกจากจะนำของทิ้งแล้วกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างน่าทึ่ง สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือ ความเขียวชอุ่มชุ่มชื้น ที่นอกจากจะรับประทานได้แล้ว ยังดีต่อสิ่งแวดล้อมของโลกเราด้วยค่ะ
โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นครับผมไปมาแล้วเรียกว่าสวนบนดินนี่ก็ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว ลองมานึกดูนะครับไม่ต้องน้ำท่วมครับเป็นยามปกติ เรามีพืชผักจะเป็นพริกจะเป็นตะไคร้สะระแหน่อะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้กินโดยที่เป็นผักปลอดสารพิษ แถมยังให้ความร่มรื่นกรองความร้อนบ้านก็จะร่มเย็นมากขึ้นกว่าเดิมใช้พื้นที่ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์จะดีแค่ไหน ลองแวะไปครับที่สำนักงานเขตหลักสี่ตรงซอยแจ้งวัฒนะ10นะครับก่อนขึ้นสะพานนิดเดียวเท่านั้นเองที่นั่นเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกอย่างเลยทีเดียวครับ และวันนี้เวลาของสถานีสีเขียวหมดลงแล้วครับ ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ